คำว่า glamorous มันอาจจะฟังดูแล้วมันโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะ แต่ มันคือการใส่ใจในรายละเอียดจริง ๆ
ใช่ค่ะ
รายละเอียดที่ต้องใส่ใจนิดนึง จะต้องมีการตระเตรียมนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า attitude ของเราต้องได้
ใช่ จริงๆ แล้วปุ๊กมองว่า summer เนี่ยเรื่องแฟชั่นเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยอากาศที่มันสดชื่นขึ้น การแต่งตัวก็เป็นอะไรที่ผ่อนคลายขึ้น casual ได้มากขึ้น รวมถึงสีสันอย่างที่พี่ฟอร์ดบอกว่าสีสันอย่างพาสเทลเนี่ยเหมาะมากสำหรับ spring summer นี้
แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือความคมกริบของสูทที่เราไม่ค่อยเห็นมานาน
ค่ะ
Spring Summer นี่ก็ให้เห็น
ปุ๊กมองว่าผู้หญิงสมัยใหม่เนี่ยยุคนี้ เราสามารถดู glamorous ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถดู relax ลงได้ คือไม่อยากให้มองว่า glamorous เป็นอะไรที่ต้องแบบเนี้ยบเป๊ะ
ใช่ ก็คือ glamorous ไม่จำเป็นจะต้องเอาจริงเอาจังเหมือนกับจะไปเดินเดิน
ใช่ค่ะ
red carpet บน
ใช่ค่ะ
ไปงานออสการ์อะไรอย่างนั้นมันไม่จำเป็น
ใช่ค่ะ ใช่
เราดู glamorous ได้กับ item บางสิ่งบางอย่างที่เรา add on บนเสื้อผ้าประจำวันของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ทำให้เราดู glamorous ได้
คือสำหรับSpring Summer 2019 เนี่ยนะคะ trend ที่ปอนว่า น่าสนใจมากๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสีสีสดเนี่ยกลับมา เป็นการกลับมาที่ไม่ใช่แค่เฉพาะเจาะจงสีเท่านั้นนะพี่โดมมันจะเป็นสีที่ ทุกๆสีเลยว่าจะเป็นสี สีเขียวสีฟ้าสีส้ม
เยอะมาก
สีชมพูแดงทุกอย่างเลยมันจะมาทุกไม่ว่าจะเป็น item ที่มัน เสื้อกระโปรงเสื้อสูทสีเดียวทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสีที่ค่อนข้างอยู่ใน mood and tone ที่ดู
อืม
happy ดูสดชื่นอะนะคะสำหรับสีที่อยากให้สาวๆ
อืม
ลองมาลอง mix and match ในช่วง summer ที่จะถึงเนี้ยนะคะโดยคิดว่าอยากให้ลองเป็นสี baby blue ค่ะ มันเป็นสีที่ดู
อืม
fresh และดูสดใสดี แฟชั่นเป็นเรื่องสนุกค่ะ มันไม่มีกฎอะไรชัดเจนอีกต่อไปแล้วตรงว่าการที่เราเอา
อืม
accessory หลากหลายรูปแบบอย่างเอากระเป๋าใบใหญ่ใบหนึ่งมาวางไว้ แล้วอยากจะเปลี่ยนทำไมให้มันดู funky ดูสนุกขึ้นคุณก็สามารถเอากระเป๋าใบเล็กที่สามารถอันนั้นเป็น
อืม อืม
prop ใส่ในแว่นสายตาก็ได้อยู่ข้างใน
อืม
มาห้อยตัวกระเป๋าใบใหญ่ หรือบางทีเราอุ๊ยรู้สึกสนุกไปกว่าเดิม
อืม
อยากรู้สึกอะ happy fun เนี้ยเราก็เอาที่ใส่แว่นสองแม้กระทั่งแว่นสองอันเอามาวางในกระเป๋าใบหนึ่งก็ได้
อืม
มันไม่มีกฎ
อืม
หรือบางทีเดี๋ยวนี้การที่เรามีกระเป๋าใบเล็กเป็นข้อมือ กระเป๋าไม่ได้อยู่จะต้องสะพาย
ใช่
เป็นข้อมือเป็นกระเป๋าเข็มขัดที่เอว
อืม
หรือแม้กระทั่งบางทีคุณสามารถมาใส่ที่ข้อเท้าก็ได้ค่ะดวงว่าตอนนี้มันทำแฟชั่นทำให้คนรู้สึกยิ้มรู้สึก happy
ใช่มันคือ แต่งตัวแล้วแบบ happy แต่งตัวให้เรา happy แล้วก็แต่งตัวให้คนอื่นมองแล้วก็ happy ด้วยอืม
happy ใช่
ก็ trend ของเครื่องแต่งกายสปอร์ตยังไม่พูดถึงแฟชั่นแล้วกันพูดถึงเรื่อง sportswear ก่อน ว่ามันมาพร้อมกับไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนไป เราต้อง keep up กับรูปร่างตัวเองมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่าจากยุค 90 2000 จนถึงตอนนี้รูปร่างของคนเปลี่ยนไป เราต้องการเห็น muscle ของเรามากขึ้น เห็นกล้ามเนื้อเห็นอะไรเงี้ยให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจร่างกายตัวเองนะ พอไลฟ์สไตล์ตรงนั้นเปลี่ยนไปเสื้อผ้าที่ใช้เพื่อการออกกำลังก็มีบทบาทกับ คนมากขึ้น คนเริ่มที่จะ spend เงิน ที่จะซื้อเสื้อผ้าออกกำลังจริงๆจังๆที่ไม่ใช่แค่แบบใส่เสื้อยืด หรือกางเกงขาสั้น แล้วก็ไปวิ่งไปอะไรอย่างนี้แล้วมันเริ่มค้นหามองหาเสื้อผ้าที่ดู ช่วยให้เรามี performance ในการออกกำลังที่ดีขึ้น หรือ accessories ต่างๆ รองเท้าหรือกระเป๋าที่มันแบบ ใส่ไปออกกำลังแล้วมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ฟิวส์เข้าไปกับแฟชั่นในที่สุด
ก็คือถ้าพูดถึงว่าอะไรเสื้อผ้าอะไรที่สวมใส่สบายที่สุด ก็คือ เครื่องแต่งกายออกกำลังกาย และนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟชั่นพยายามดึง สิ่งเหล่านี้ มาพัฒนาของให้เสื้อผ้ากระโปรงรองเท้าทุกอย่างสวมใส่สบายเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่พี่ป้อมได้เกริ่นไปเมื่อกี้นี้ครับ
ถ้าจะพูดถึงประเทศไทยมันก็ไม่เชิงว่ามันจะต้องเป็น summer เพราะอุณหภูมิเรามีค่าเท่ากันตลอดปี แต่ถ้าเป็นเมืองนอกแน่นอน summer หมายถึงการออกนอกบ้าน การทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่อยู่ในแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยมันอุ่นแล้ว เราออกไปวิ่ง เราออกไปว่ายน้ำเราออกไปปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย ก็คนก็happy กว่าในการที่จะแบบออกไปแล้วเจออากาศหนาวหรือหิมะมันออกกำลังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น sportswear มันมักจะ คอลเลกชันมันมักจะน่าสนใจกว่าเวลามันอยู่ในช่วง summer